มาดูต้นมะกรูดค่ะ เก็บมะกรูดเอาไว้2ต้นค่ะ คลุมพลาสติกเอาไว้ ในกรีนเฮาส์ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มหน้าหนาวแล้วค่ะ คลุมไว้อย่างดี ก็ใบเหลืองนิดหน่อยค่ะ แสงแดดส่องถึง อากาศข้างในก็ ร้อนพอใช้ได้ค่ะ พอดีวันนี้มีแดดด้วยค่ะ ต้นนี้ปลูกมาประมาณ3ปีแล้วค่ะ มีอยู่2ต้นค่ะ ก็ทุกๆปี หน้าหนาวก็จะคลุมไว้แบบนี้ค่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มแตกยอดแล้วค่ะ ก็เสียดายอยู่ค่ะ เพราะว่า มันหน้าหนาวมันคงจะไม่โตไปมากกว่านี้ค่ะ อยู่ที่เมืองนอกนี่หาซื้อยากค่ะ ถ้าเราปลูกเองเนี่ย เราก็จะได้ใช้ค่ะ ได้ใช้ได้เยอะเลย ถ้าเราซื้อเขาเนี่ย แพงมากค่ะ ประมาณ 2-3 ใบนี่แพงมากค่ะ ก็จะเข้ามาเปิดให้เขา แล้วก็รดน้ำทุกๆ3วันค่ะ หน้าหนาวนี่ไม่ต้องรดน้ำทุกวัน เพราะว่าเขามีน้ำใต้ดิน ก็จะทำให้ชุ่มชื้นค่ะ เขาก็อยู่ได้ค่ะ อันนี้เป็นมะกรูดของไทยแท้ค่ะ เอามาจากบ้านค่ะ ก็จะรดน้ำให้เขา รดครั้งหนึ่งเขาก็จะอยู่ได้3วันค่ะ รดให้เขาชุ่มชื้น อันนี้เป็น พลาสติกกันกระแทกค่ะ เวลามาคลุมเขาเนี่ยก็จะมีแสงแดดส่องถึงได้ค่ะ ก็รดให้เขาชุ่มนิดนึง เดี๋ยวก็จะปิดไว้ ให้เขาอย่างเก่าค่ะ ก็จะคลุมเขาไว้ก็จะคลิปหนีบเอาไว้ เพิ่มความอุ่นให้เขาค่ะ กลางคืนอากาศจะเย็นค่ะ ก็จะใช้ คลิปหนีบผ้าค่ะ หนีบเขาไว้ คลุมเขาไว้ให้มิดชิด เดี๋ยวพอหน้าร้อนก็เปิดออกค่ะ อันนี้เฉพาะหน้าหนาวค่ะ ก็จะคลุมเขาไว้ ก็จะมีรูอากาศเข้าได้นิดหน่อยค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ